ท่าน ตำแหน่งแรกนะ ใส่หัวกลมเลยท่านเด้อใส่หัวกลม ตรงๆนี่ท่านนี่ หัวไฟเปิดหน่อย ตรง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  โอ้ยหัวกลมแห้งท่าน ตรงตรงท่านตรงตรงเท้าดำนี่ท่าน เบิ่งกันไปก่อนแล้วเอาเบื้องต้นเอา นี่มีตัดมีก้ม120พันไป เบิ่งกันไปก่อนทวีดบ่สูงนั่น เคลื่อนโตอยู่น้ำเท้าดำเหมือนเดิม หัวกลมคือเก่าเด้อท่านเด้อ นี่มาจากในนี่ก็มีถลานิดๆเบิ่งกันไปท่าน150พันไปน้องติ๊กตาเปล่าไป มันใหญ่เราเด้ นี่ท่านนี่มีไหลท่านตำแหน่งนี้มีไหลแล้วนี่ไหลเอาหัวไหลท่าน หัวไหลจื้อ ตาเปล่าจะเจนแล้วยังน้อง ย่างออกไปเดี๋ยวลูกพี่ตามไป มีกลมมีไหลท่าน เวลาในตอนนี้เพิ่มแต่180ผ่านไป รูปลักษณ์หัวเปิดน้อย ตำแหน่งนี้ก็ดอมนิดๆเคลื่อนตามลมท่านเบิ้งเวทมันไป เบิ้งเวทมันไป เท้าดำท่าน200ผ่านไป คอยโยกคอยเคลื่อนตามลมท่านเบิ้งเวทมันไปก่อน เคลื่อนตามลมแล้วบาทนี่210คะแนนผ่านไป เคลื่อนตามลมลอยตามลมบัด เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป อองลองท่านอองลองเลยบาทนี่ท่าน เบิ่งว่าราคามัน สู้ได้บ่เบิ่งกันไปท่านบ่สรุป240ผ่านไป เบิ่งเด้อท่านเด้อถ้าเวทบ่สูงเบิ่งน้ำกัน ขาวแจ้งแจ้ง ขวางท่าเดียวท่าน ขวางท่าเดียว260ผ่านไป สร้างราคาใดสร้างนั่น ขาวแจ้งแจ้งเบิ่งกันไปท่าน